ดอกครับ เขียวครับไข่เขียวดอกงามๆเลยสองดอกนำกัน มัน
เห็ดเขาไข่อยู่ข้างล่างมีแต่ดอกงามๆเห็ดเขาไข่อยู่
เต็มตาเลย
สวัสดีครับพบพ้อกันกับวิถีชนบทคนอีสานอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้วันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ มีโอกาสพาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดง หาเก็บเห็ด นะครับ ตามไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิหมานเห็ดหยังเนาะครับ ช่วงนี้เห็ดก็อยากสิออกสีห่างๆนะครับ หายากๆแหน่ ก็ตามไปลุ้นไปเบิ่งนำกันว่าสิหมานน้อยหมานหลายส่ำใดเนาะครับ ตามไปเป็นกำลังแรงใจ ให้กับวิถีชนบทคนอีสานอีกเช่นเคยครับ ไปครับ
โอ้เห็ดขี้เถ้าดอกนั่นคืองามแท้
ดอกบักอย่างงามเลย มันหังบานแห้งโหดที่ดอก
อืม งามคักงามคัก
เออ
เห็ดขี้เถ้าขาว
เอ๊ะจีเท้าขาวค่ะโอ้ยงามงาม
เห็ดไข่เขียวครับไข่เขียวดอกงามๆเลยสองดอกนำกัน ดอกทั้งพี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับไข่เขียวตุ่มๆ อีกดอก อีกดอกหนึ่งครับไข่เขียว หลีอยู่ในอุ้มพี่ เห็ดเขาไข่เขียวดอกนี้แนมเห็นมาแต่ไกลๆเลยครับอยู่กลางเดือนเลยครับ ดอกงามๆครับ งามคักดอกนี้ งามครับ ปิ้งหอมๆตำปน ไข่เขียวครับ ดอกนี้ดอกยางงามเลยครับ
เดี๋ยวเห็ดเขาไข่หลายอยู่เด้
เห็ดเขาไข่
ที่ให้ได้สองสามดอกที่จะ
อืมหัวขาวมันคือโกนล่ะ เห็ดเพิงครับ ดอกงามๆครับ เขาไข่เขียวอีกดอกครับ ดอกบานแล้วแต่แข็งๆอยู่ครับ เห็ดเพิงบักอือครับ เห็ดน้ำหมาก เห็ดพุงหมูครับ เห็ดพุงหมู เอาไปต้มลาบแซ่บๆครับ นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ โอ้อันนี้สิดอกเท่าแล้วต้องเลือกเอาครับ เอาได้อยู่ เห็ดพุงหมูอีกดอกครับ
หาเบิ่งมันบ่ค่อยมี
เห็ดพุงหมูอีกดอกนึงครับงามๆเลยครับดอกนี้ ดอกน้อยๆก็กำลังเกิดก็มี โอ้ดอกงามครับ นี่ดอกซ้ำนี่ก็ก็มีกำลังเกิด
นี่ล่ะน้ำจังสิล่ะเห็ดมันดอกงาม
เห็ดเผิงขาลายครับ เผิงแง่เผิงขาลาย เห็ดเผิงขาลายครับเห็ดเผิงแง่ เห็ดมันปูเหลืองครับ
อ่ะข่อยเอาตอนนั้นเจ้าก็เอาว่าข่อยเอา
ระโงกขาวดอกหนึ่งครับ
อู้เห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงกบาน
ดอกบานแล้ว
เออมันบานแล้ว ทันถือโพนเหนียวว่าได้แล้วมันบานเลยเลย
เห็ดน้ำหมากครับ ไข่เขียวอีกดอกครับ
เออ
เห็ดน้ำหมากครับ น้ำหมากน้ำหมากโอ้ แข็งแข็งงามๆครับ เห็ดดินครับ
มานั่นตะลุงกูว่าค่อยปวดขาเนี่ยไปนั่นสูงเลยนั่นปวดขาจนว่า
พุงหมูครับ ได้หลายๆเอาไปต้มลาบนะครับ ออกรสรสขมแน่ยำปุดๆดีๆครับเห็ดพุงหมูลาบแซ่บๆครับ
เห็ดผึ่งหวาน โอ้ย
ดอกงามๆเลยครับ
งามค่ะงามกำลังพ่อแสบๆนั่นนี่
หวานๆแซ่บๆ เห็ดน้ำหมากอีกครับ น้ำหมาก เห็ดพุงหมูอีกครับ สองดอก อีกดอกหนึ่งครับอยู่นำกันบ่เห็นที่แรก
เห็ดพุงหมู
เห็ดเผิงหางนกยูงครับ เกิดอยู่น้ำเงาไม้ กำลังตุ่มๆงามๆครับ แกงแซ่บๆ ของมักครับของมัก เห็ดน้ำหมากครับ แดงๆงามๆเลยครับ อีกดอกครับ
เห็ดสารมาดอกนึง
เห็ดน้ำหมากดอกงามๆครับ
ก็งามๆพอดี
เห็ดเผิงดอกงามๆครับเห็ดเผิงเขาครับ เห็ดปวก ขาดำครับ ขาขาดก่อน เห็ดปวกขาดำ เห็ดน้ำหมาก
อืมพอแน่สิเห็ดดอกไผ่
เห็ดเผิงขี้ยอดครับดอกนี้ดอกงามเลย ดอกงามๆเลยครับ พ่อ ดอกงามๆก็เก็บเอาครับเสียบ
ของเสียแล้วนี่
ครับพอแล้วครับมื้อนี้ครับสรุปผลงานมื้อนี้นะครับ
มื้อนี้ โอ้มานมานมาน
เห็ดเขาไข่อยู่
ตาหนึ่งก็ได้เต็มตาเนาะครับ
เต็มตาเลย
เห็ดเขาไข่อยู่ข้างล่าง
มีแต่ดอกงามๆเต็มตาหมอกกอกเลยครับอีกตาหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ เมียแล้วครับ ซ้ำนี้ก็ถือว่าหลายครับ
ของเสียแล้วนี่
มื้อนี้นะ
ก็สิใช้เวลาล้างแหน่อยู่นะครับ
โอ้มานมานมาน
ครับก็ฝาก
ไข่อยู่ข้างล่าง
เต็มตาเลย
ขอเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์
เต็มตาเลย
เพื่อเป็นกำลัง ใจให้กับวิถีชนบทคนอีสานอีกเช่นเคยนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ